พูลวิลล่าริมน้ำกางเต็นท์ได้ ห้องคาราโอเกะใหญ่ ร้องได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รองรับถึง สี่สิบ คน สายแคมป์แต่เพื่อนไม่อยากนอนเต็นท์ด้วย ชวนกันมาได้เลย ที่นี่ Hide and Seek River Villa
ก่อนดูคลิปหรือกันพี่พี่งานฉันคือใครให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
คือเอาไว้อยู่
เย้
โอเคยัง
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
Hide and Seek ครับ ที่นี่นะเป็นเหมือนกับว่าพูลวิลล่าที่มีลานสำหรับกางเต็นท์ได้ด้วย
ใช
คือถ้าเกิดว่าใคร่เป็นสายแคมปิ้งที่มีเพื่อนๆนะ
งั้นเราจะไปจับแมว
แล้วก็ ชอบกิจกรรมเยอะๆนะครับ ที่นี่เหมาะมากๆกิจกรรมโคตรเยอะ อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ไป
Hide and Seek River Villa ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีประจันค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะก็แค่ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ การเดินทางง่ายถนนดีตลอดเส้นทางเลย เรามาถึง Hide and Seek River Villa แล้ว ที่นี่สวยมาก อยู่ติดแม่น้ำเลยค่ะ จะมาคนเดียวหรือมากลุ่มใหญ่ถึง สี่สิบ คนก็รองรับสบาย ที่นี่นะคะจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนก็คือ หนึ่ง บ้านพักหลังใหญ่แบ่งออกเป็น สาม ห้องนอน มีห้องโถง ห้องกินข้าว และมีแพนทรี สอง ห้องคาราโอเกะแยกออกจากตัวบ้าน ทำให้คนที่จะนอนไม่ได้ยินเสียง แถมยังร้องเพลงได้ถึงเช้าเลยค่ะ สาม ห้องนอนเล็กและครัวไทยที่มีอุปกรณ์แบบครบๆเลย สี่ ห้องนอนรวมขนาดใหญ่ และที่ Hide and Seek นะคะเตียงทั้งหมดที่นี่นะคะ จะเป็นเตียง หก ฟุตทั้งหมดเลย คือดีมากๆเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมที่นี่นะคะ หลากหลายมากๆ เช่นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ เป็นสระเกลือด้วยนะคะ มีโซนตื้น โซนลึก มีห่วงยางและมีตาข่ายโปโลน้ำด้วย โต๊ะสนุกขนาดใหญ่แล้วก็ใหม่มากๆเลย แถมมีลำโพงบลูทูธ Fender ให้ด้วย พายเรือคายักมีให้ถึงสองลำ เพื่อนๆพายไปไกลถึงสองกิโลเลย <laughs> คือไกลมากๆ และกิจกรรมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นให้เด็กนะคะ ได้ปีนป่ายปล่อยพลังเครื่องบินร่อน ตีแบดยิงธนู ตะกร้อ ขี่จักรยาน เรียกได้ว่าเล่นกันแบบไม่ครบเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นโซนสำหรับเด็กด้านใน แล้วก็โซนสำหรับผู้ใหญ่ด้านนอกเนาะ แล้วเขาก็จะมีไอ้อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เตียงเอาไว้นั่ง
ช่วงเหมือนสถานนั่งเนี่ยเออ
เออ ก็เป็นศาลาเอาไว้นั่ง
เออแต่ว่าก็ดู modern
หนูอยากไป
อ่
modern
ตรงโน้
นั่งนิ่ม
า อ่ะ
น
แล้วก็มีเก้าองเก้าอี้ มีโต๊ะอะไรให้พร้อมนะคะ และในบ้านนะ ก็จะเป็นแบบโซนสนามหญ้าตรงนี้หมดเลยให้เด็กได้วิ่งเล่นกัน และด้านข้างด้านหลังของสระว่ายน้ำตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ร้อนจัง อ่าและนี่เหมาะสำหรับครอบครัวเรามากเลยเพราะเรามีเด็กมาด้วยก็คือเป็นโซนของเล่นนั่นเองเขาก็จะมีแบบ
อย่ายิงข่าวเล่น
เอาไปดูเขาก็จะมีแบบยิงสนุกมีฟุตบอลมีแบดมินตันปาเป้าปาธนูยิงธนูอย่างเงี้ยให้เด็กเล่นแล้วก็มีโซนแบบว่าเป็นปีนป่ายสำหรับเด็กคนที่มาว่ายน้ำตรงนี้หรือว่าคนที่แบบมาอยู่แถวนี้แล้วมันปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำเขาก็จะมีห้องน้ำด้านนี้ให้นะคะข้างหลังเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำที่แบบว่า outdoor
อ๋อเหรอ
ห้องคาราโอเกะที่นี่นะคะก็คือใหญ่มากๆ แอร์เย็น ร้องเพลงได้ทั้งคืน แยกออกจากตัวห้องพัก ไม่รบกวนกัน และติดโซนปิ้งย่าง สะดวกในการกินไปร้องไปยาวๆเลยค่ะ พี่เบนซ์น่ะนอนหกโมงเช้าเลยค่ะ คือยาวไหมคะ <laughs>
ตรงนี้ก็เป็นบ้านของเรานะคะบ้านพูลวิลล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย ตัวห้องโถงจะมีสองโซนนะคะโซนแรกจะอยู่ด้านนี้เลย นี่ก็จะมีทีวีเนาะพัดลมให้มีโซฟาให้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะมองไปเห็นวิวแบบแม่น้ำด้านหน้าเห็นสนามหญ้าอะไรอย่างนี้โอ้ นอนดีกว่า
สบายไหม
สบายไปเดี๋ยวไปดูห้องโถงอีกห้องนึงกันนี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องโถงนะคะที่เอาไว้นั่งเล่นกันโซนตรงนี้ก็จะมีตัวโซฟาเนาะแล้วก็สามารถเป็นแบบเป็นห้องกระจกรอบด้านที่สามารถมองออกไปเห็นวิวด้านนอกได้นะคะบ้านน่ารักเลยนะอุ้มว่าแบบดีอะ
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่ใช่ถ้าแบบมาเป็นครอบครัวใหญ่ก็สามารถแบบมานอนอยู่ในนี้ได้หรือแบบหรือว่าจะมาเป็นกลุ่มกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆได้มันก็จะมีโซนเป็นห้องนอนรวมด้านนู้นหรือจะสามารถมาคนเดียวหรือสองคนก็ได้เนาะมาเป็นคู่รักอย่างเงี้ยพากันมาเที่ยวได้ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันนี่เลยตรงนี้นะคะก็จะเป็น pantry นะคะที่อยู่ในบ้านเป็นห้องครัวฝรั่งนั่นเองมีจานชามให้พร้อมช้อนแก้วให้พร้อมเลยมีไมโครเวฟตู้เย็นเขาก็จะมีน้ำมาให้เราแบบนี้เลย แล้วก็มี โต๊ะกินข้าวแบบนี้เลยในนี้นะคะมีสามห้องนอนเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนแรกกันเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กใช่ไหมป๊าก็คือเขาจะไม่มีห้องน้ำในตัวเนาะก็จะใช้ห้องน้ำรวมจากด้านนอกด้านในนะคะก็จะเป็นเตียงแบบนี้แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะคะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่หน่อยนะคะนี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยอันนี้นะคะก็คือ master bedroom นะคะจะเป็นเตียงใหญ่เนาะอ่าอยู่ๆจะรื้อทุกอันเลยเหรอ ห้องนี้สามารถเสริมได้สองคนสองเตียง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันโอ้อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่แบบว่าแยกระหว่างห้องอาบน้ำกับชักโครกเนาะมีอ่างล้างมือให้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้
อ๋อมีโซนเปียกโซนแห้ง
ใช่โซนเปียกกับโซนแห้งและอีกห้องหนึ่งในบ้านหลังนี้ก็จะเป็นห้องเล็กตรงนี้เลยห้องนี้ก็จะมีที่นอนมาให้เรานี่ด้านข้างก็จะมองออกไปเห็นข้างนอกได้ด้วย เห็นแบบโซนเด็กเล่น และห้องนี้นะคะ เขาเสริมได้หนึ่งเตียงก็คือเป็น sofa bed แบบนี้เลยนะคะหนึ่งคนเนาะ ค่ะโอโจ
เออ
โอโจ
เออเอาตกใหญ่เลย
ห้องนี้นะคะก็จะไม่มีห้องน้ำในตัวเนาะแต่ว่าด้านนี้จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็แค่เดินออกมาข้างหน้ามาเข้าตรงนี้
ติดกันเลย
อ่าก็อยู่ติดกันเลยก็จะแยกโซนแห้งกับโซนเปียกเหมือนกัน ในบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูห้องครัวด้านนอกกันค่ะ แล้วก็ไปดูห้องนอนห้องนอนที่สี่ข้างนอกกัน เดี๋ยวไปดูกันเลย และห้องนี้ก็เป็นห้องนอนที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันพี่กระบู
เจอใครอยู่ข้างใน
<laughs> นี
ใครทำอะไรอยู่ข้างในขา
่ ห้องนอนนี้ก็เป็นห้องนอนของเรานั่นเอง อายุทำอะไรคะ แอร์ แอร์อยู่ในผ้าห่มเหรอนี่ห้องนอนห้องนี้นะคะ จะแยกออกมาจากตัวบ้านเนาะเป็นห้องนอนที่สี่มีห้องน้ำในตัวเลย และสามารถนอนได้สองคนเนาะและเขาบอกว่าถ้าอยากเสริมก็เสริมได้อ่ะเดี๋ยวมาดูทางห้องน้ำกันค่ะ
มีห้องน้ำในตัวด้วยใช่ไหม
ใช่ เมื่อกี้บอกไปแล้วไงว่าแบบเรามีห้องน้ำในตัวนี่อุ้ยอายุเปิดโคมไฟให้เหรอคะ
เปิดเองเลยเหรอโอ้โหเก่งมาก้
ไหนโอ วุ๊บ
อ่ะ
ปิดแล้ว
ด้วย
เออปิดได้ด้วย ว้าวตรงนี้เป็นอุโมงค์ผ้า <laughs> ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไร <laughs> มันสวย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวไทยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน รัดคอ <laughs> ลูกรัดคอ
เปิดไฟตรงไหนโอ้
ว้าว ตรงนี้ก็จะมี
โอ้โหโคตรเยอะ
อุปกรณ์ทำอาหารให้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊ส มีด โอ้โหจานเอยชามเอย
เปิดไฟนะ
คือ ไม่ต้องเตรียมอะไรมา
คือครบ ครบเซตมากคือมาที่นี่ไม่ต้องเตรียมอะไรเลย
เออ
นะ มาดูมีเครื่องปิ้งขนมปังอะไรให้พร้อมมาก กาน้ำร้อน และหลังจากนี้เราจะพาไปดูห้องนอนรวมกัน คือ เย้ โอ้เย่ นี่และที่นี่ก็คือห้องนอนรวมนะคะ สามารถนอนได้ทั้งหมดสิบคนเลย อ๋อคือแบบห้องใหญ่มากดูสิ
ใหญ่มาก
และเขาก็จะมีตู้เย็นให้พร้อม มีตู้เย็น มีโต๊ะ มีเก้าอี้ให้ มีแก้วน้ำอะไรให้พร้อมเลย ห้องน้ำใหญ่มาก คือตอนแรกเราคิดว่าห้องนอนแบบนี้มันจะมีห้องน้ำแค่ห้องเดียว แล้วต่อคิวกันเข้าที่จริงไม่เลยจ้ะสองห้องน้ำอ่ะเราไปดูด้านนี้ เออสองห้องส้วม
แล้วก็น่าจะห้องอาบน้ำปะ
อ่าสองห้องอาบน้ำสองห้องส้วมทุกคน คือแบบดีมาก มีไดร์เป่าผมอะไรให้พร้อม ครีมอาบน้ำแปรงสีฟัน มีพร้อมทุกอย่างให้เรา โอ้ยมันดีมากเลย หรือเราจะมานอนห้องนี้ใหญ่ดี
โอเค
อ่ะไป ด้านหน้าเขามีโต๊ะสนุกให้ได้เล่นไปดูกันไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนโต๊ะสนุกนะคะ ให้ได้เล่นกัน ถามว่าเราเล่นไหมคือเราเล่นไม่เป็น
พี่เล่นเอง
เดี๋ยวพี่เบนมาเล่น นี่พี่เขากำลังเล่นกันอยู่เลย เราได้แค่ดูแล้วก็เดี๋ยวไปแอบขโมยลูก
เออต้องลอยขโมย
ไม่ก็จดได้
บอกเลยว่าที่เนี่ยร่มรื่นมาก แล้วก็วิวสวยอะอุ้มชอบวิวที่แบบเรามองไปเห็นแม่น้ำอะเออ แล้วตอนเย็นพระอาทิตย์จะตกตรงหน้าเราพอดีเลย
จริงๆตรงลานหญ้ากางเต็นท์ได้ด้วยนะ
ใช่โดนตรงลานหญ้ากางเต็นท์ได้ด้วย แบบสำหรับใครที่แบบมี feel แบบอยากมากับเพื่อนแต่ว่าแบบไม่อยากนอนห้องอะอยากมากางเต็นท์อย่างเงี้ยมากางได้
เออ หมายถึงว่ามากันเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็กางเต็นท์นอนได้
อ่า กางเต็นท์นอนได้
เออ
นี่และด้านข้างตรงนี้ป๊าป๊าเราลืมบอกไปว่าตรงข้างๆห้องคาราโอเกะมีห้องน้ำให้ด้วยนะอ่าอุ้มก็มาเข้าไปแล้ว ใช่ห้องน้ำคือตอนแรกเราคิดว่ามันจะไม่สะอาดนะแต่พอมาดูแล้วห้องน้ำมันสะอาดมากเลย
มาถึงช่วงสรุปกันนะครับก็หลังจากที่มาอยู่ที่นี่หนึ่งคืนตอนนี้ตอนเช้าแล้วเป็นไงบ้างหนูว่า
ที่นี่สวย อุ้มชอบ
เออ
ชอบบรรยากาศแบบบ้านพูลวิลล่า มีกิจกรรมให้ทำมีห้องคาราโอเกะ
เออ
มีที่ให้วิ่งเล่น มีสนามเด็กเล่น
อ่า
มีแม่น้ำอยู่ตรงข้างหน้าเลย
ใช่
โอ้โหสวยมาก
ซึ่งจริงๆตรงนี้เป็นลานที่สามารถกางเต็นท์ได้เลยนะ
ๆใช
ผม่ว่าตรงนี้ใหญ่พอที่จะกางได้ถึงห้าหกเต็นท์อ่ะ
ใหญ่มาก
เออใหญ่
อืม
มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหลังคือแบบสวย
ใช่
ที่นี่สิ่งที่ผมประทับใจคือไม่มันไม่ใช่แบบทั้งหมดไอ้ที่มันมีคือที่มันมีมันดี แต่ว่าจริงๆที่ประทับใจคือเรารับรู้ถึงความใส่ใจที่นี่เขาทำไมถึงบอกว่าใส่ใจเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีให้เราทุกอย่างเลย
ครบเลยนะ
ครบแบบครบจริงๆผมไปเที่ยวพูลวิลล่ามาเป็นสิบสิบที่ไม่เคยเจอเท่านี้
อืม ใช่
ที่แบบเขาใส่ใจมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทุกอย่างที่นี่เขาเตรียมพร้อมหมดไม่ว่าจะเป็นเช่นลำโพงบลูทูธอ่ะเขาจะมีให้เลย
อืม
คือเราไม่ต้องเตรียมลำโพงบลูทูธด้วยซ้ำเออ
อืม
หรือว่าจะมีพวกจานชามเนี่ยคือเขาไอ้พร้อม
พร้อมหม้อไหถ้วยชามครกสาก
ใช่ คือคิดง่ายๆว่าปกติเราไปอ่ะมันมักจะอยู่ในห้องครัวแต่ที่เนี่ยเขามี
อ่า ทุกที่
จานชามที่ล้างแล้วแล้วเขาก็ใส่กล่องไว้ใส่ไว้ให้เราทุกที่
ทุกที่เลย
ทุกที่ที่เรามักจะปาร์ตี้เช่นในห้องคาราโอเกะ
อ่า อ่าด้านนอก
ในตรงที่จะปิ้งย่าง
อ่า
อะไรเงี้ยมีครบเออแล้วก็มีพวกของที่เป็นของเด็กเล่นถ้าเกิดใครมาเนี่ยก็มีลูกก็เออ
มีลูกอ่า มีเด็กมา ก็จะมีสนามเด็กเล่น
ใช่
กิจกรรมให้ทำปาเป้า
ใช่ ใช่
โยนบอล เตะบอล
เออยิงธนู
เออ ยิงธนูเทนนิส
เตะตะกร้อ
อ่า
เล่นโบโลน้ำยังได้เพราะว่ามีมีตะข่ายเหมือนโบโลน้ำเมื่อวานนี้ก็เล่นกัน
สไลด์โดสไลเดอร์ เออ
มันมาก <laughs> เล่นกับกลุ่มเพื่อนมากับเพื่อน
<laughs> คือแบบมาที่เนี่ยคือครบพร้อมทุกสิ่งอย่างเลย
ใช่เนี่ยพายเรือเมื่อวานเพื่อนพายไปสองกิโลบ้าบอคอไป
อืม <laughs> พายเรือ
<laughs> นึก นึกว่าไปตายอยู่ข้างหน้าแล้ว
เออ ตอนแรกคิดว่าอ่ะเดี๋ยวศพก็ลอยมา <laughs> รอเก็บศพ
เออ ประมาณอย่างนั้นแหละแล้วก็ห้องที่เนี่ยก็คือเป็นห้องที่เยอะมากๆคือรองรับได้เยอะจริงๆเรียกว่าหลายหลายคนที่เข้ามาหนึ่งคนเขาก็มาแล้วก็มาก็มาสองตัว
นาน อืม อืม
หนึ่งคน
หนึ่งคนก็มาได้
มาได้ หนึ่งคนก็ปิดที่พักเหมือนกัน
ใช่
สองคนก็เหมือนกันปิดที่พักมาแบบคู่รัก่
ใช
แล้วแม่งใหญ่ๆแบบนี้เลยเออหรือว่าจะมาแบบใช่สามสิบสี่คนก็ได้หมดใช่
อืมคือได้ทั้งหมด ทั้งหมดนี่เลย เออ
ห้องคาราโอเกะโคตรใหญ่
ใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่มากแล้วมันดีตรงที่ว่ามันแยกออกจากตัวบ้าน
ใช
พอมันแยกตัว่บ้านเนี่ยมันจะทำให้
เสียงไม่รบกวน
เสียใช่ใครจะไปนอนก็ไปนอนใครอยากเล่นก็อยู่เมื่อเช้านี้เออเมื่อคืนนะผมอยู่ถึงหกโมงเช้ากับเพื่อน
อืม อืม เออ
จะนี่ไปนอนตั้งแต่กี่ทุ่มนะสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มมุ้งก็พาอยู่เข้านอนละ
เออ ใช่ คือแบบสนุกมากเมื่อคืน
อืม ห้องน้ำก็คือเยอะ มีทุกที่ทุกจุดของห้องน้ำอ่ะ
อืมใช่
คือเราแบบไม่ต้องวิ่งว่ามีห้องน้ำจุดเดียวเงี้ย
อืม
จะอยู่โซนสระว่ายน้ำก็มีห้องน้ำ จะอยู่โซนคาราโอเกะก็มีห้องน้ำ
ใช่
คือแบบทุกอย่างพร้อม
ใช่พร้อมจริงๆคือจะบอกว่าไม่ได้อวยนะ
ดีครบเลย อืม
คือ
เรารีวิวตามจริง
ที่นี่เนี่ยคือแบบกลัวเขาไม่เชื่อไงคือที่นี่เนี่ยเราไปกี่ที่แล้วเราไป
โอ้ไปมาเยอะมาก
แล้วพี่ว่าเกินยี่สิบที
เออโอ้ยยูอย่าดึงหางแมวเหมียวลูก
เนาะเกินอยู่แล้วล่ะ
เราไปมาเยอะมากๆ
เกิน
แต่ที่เนี่ยคือที่ที่เราแบบ อยากจะให้ทุกคนได้มา ได้มาจริง
นี่เป็นที่ที่แรกที่คิดว่าอยากจะมาซ้ำ
ๆ เออ
เพราะทุกที่เราจะเบื่อเราแบบไปเออ
ไปแป๊บเดียวเบื่อเนาะ
คือไปครั้งเดียวไม่เคยไปซ้ำเลย
เออ
ไปแค่ครั้งเดียวแต่ที่เนี่ยคือมันเยอะจริงๆคือมันครบ่
ใช
ตั้งแต่มาเนี่ยโต๊ะสนุกคือยังไม่ได้เล่นกิจกรรมซ้ำเลยมีเล่นโต๊ะสนุก
เล่นนู่นเล่นนี่เปลี่ยนไหม
เออ มาเล่นน้ำไปพายเรือมายิงธนูกันตีสามยิงธนูกันบ้าบอคอแตก
เออ อืม ร้องค่ะ
เออ
<laughs> ร้องคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเพื่อนมันแซวอยู่หลัง
ร้องคาราโอเกะดีดกีตาร์ร้องเพลงกันนู่นนี่นั่นเนาะ
เมื่อคืนนี้มากันแค่ประมาณสักสิบคนนะเออคือแบบทีมันโคตรเหลือ
อ่า
เหลือมากๆเออ
เหลือมากจนเพื่อนพี่เบนยังถามเลยว่า นี่ทั้งหมดนี่เราได้หมดเลยเหรอ
ใช่
คือแบบมีให้หมดเลยเหรอ
แล้ว แล้วมันแค่เท่าไหร่อ่ะหมื่นเท่าไหร่เอง
อ่า
ปกติที่เราไปเนี่ยประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยก็อยู่ได้ไม่กี่คนหรอก
อ่าใช่
เออที่นี่แบบโคตรเยอะเอออยู่ได้เยอะมาก
คือได้ได้บ้านทั้งหลัง อ c เซสซอรี่ทุกอย่างครบอุปกรณ์ครบ
ใช่ ใช่ ใช่
อ่า คือถ้าใครหาที่เที่ยวแนะนำมาที่นี่ได้เลยใช่คือแนะนำจริงๆ
อ่ะ มาเลยมาเลยมาลองดูเลย
และเจ้าของอ่ะ
อ่ะ
เป็นมิตรมากๆ คือแบบเขาใส่ใจอ่ะมารับเราตั้งแต่ครั้งแรกและอธิบายทุกอย่างว่าเราได้อะไร
เออเออเขาใส่ใจเออ อืม
ที่นี่เป็นยังไง
อืม
มีกี่ห้องนอน
ใช่ใช่
มีอะไร เขามาอธิบายหมดเลยและขาดเหลืออะไรสามารถ
อ่า แจ้งเขาได้เออมีคนขับรถออกไปซื้อให้ได้ด้วย
แจ้งได้เลยและ ใช่การซื้อข้าวซื้อของเราไม่มีอะไรมา สามารถให้ที่ที่พักไปซื้อได้
แม้แต่แกะแกะถุงใส่จานเขายังเขายังมีบริการนี้เลยถ้าเกิดใครมาแบบขี้เกียจทำไม่อยากทำอะไรเลยคือแบบอยากเที่ยวอย่างเดียวเลย
แกะใช่ ใช่มีบริการ ขี้เกียจทำอะไรเลย จ่ายอืม อ่า อยากนอนกินอ่ะอยากนอน
เออแบบนั้นได้เลย
<laughs> มานอนกินอ่ะ
ใช่เออใช่
ก็มีแกะจานล้างจานให้เราเบ็ดเสร็จหนูทำอะไรคะเนี่ย
ได้เลย
คำแตะเบน
เอาของแปะเป็น <laughs> ของป้าป๊า อ่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าใครอยากลองมาที่นี่มาดูรายละเอียดก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะครับลองไปดูแล้วกันเนาะใช่
ใช่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยกับช่อง
กดช่างกูอาวีไอย
ฝากกูดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พูดด้วย
กดช่างกูอาวีไอยู
<laughs> อยากพูดแค่ go up with you จริงๆ
โอเคไปแล้วครับเจอกันใหม่บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ก็เอาเอา
with IU
เย้ วันนี้เราอยู่กันที่
จำพูดแหละพูดคนเดียว
อ๋อ
อ่า เออ เอาใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ดูเอาไปอายุ
อาย
เยู
ไม่ต้องพูดหลับพูดคนเอาไปอายุคน
้ <laughs>
ก็พูดด้วยแหละเออ
เดียว ไม่ได้
โอเคจ้ะโอเคจ้ะ